ครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น TOYOTA CHR นะครับอันนี้เป็นตัว 1.8 นะครับตัวเครื่องยนต์เบนซินเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ ชอบเครื่องยนต์เบนซินปกตินะครับไม่ใช่เป็นตัวไฮบริดก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับคันนี้ก็ได้สีดำด้วยนะครับ เลขไมล์เนี่ยก็เพียง 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองจัดว่าน้อยมากนะครับปี 2018 นะครับคันนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาชมนะครับสภาพตัว ถังรอบคันนะครับแล้วก็สภาพโครงตัวถังนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสภาพ ภายในนะครับเดี๋ยวเราให้ชมกันเลยนะครับว่าสภาพรถเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้ เลยตัวไฟหน้าก่อนเลยนะครับตัวไฟหน้านะครับสภาพก็สภาพไฟเนี่ยใสกิ้งเลยนะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับตัวสภาพใช้งานรักษามากนะครับไฟหน้าเป็น daylight นะครับคู่หน้าเลย ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับถึง4จุดด้วยกันนะครับด้านหน้าซึ่งไม่ต้องกลัวเลยนะครับการขับขี่เนี่ยกะระยะได้แม่นยำเลย ก็จะมีตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับตัวฝากระโปรงนะครับสภาพสีดูนะครับเงางามมากนะครับ แบบตัวล้อแม็กนะครับคันนี้ก็เป็น ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นสีดำปัดเงานะครับ ไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างก็มีตัวโครเมียมด้วยนะครับมือเปิดประตูเนี่ยทั้งสองฝั่งนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัว immobilizer นะครับสามารถกดเปิดกดปิดได้เลยไม่ต้องหยิบกุญแจออกมานะครับ สีสภาพสีนี่สะท้อนเป็นเงาสวยงามนะครับเงาวาวมาก ไฟท้ายนะครับตัวไฟท้ายนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับสภาพไฟเนี่ย ยังใหม่อยู่เลยนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับติดให้มาครบครันนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังนะครับติดมาให้ด้วยนะครับถึง4จุดด้วยกันนะครับ มีกล้องมองหลังครบครันนะครับคันนี้ ก็คันนี้จัดว่าสภาพภายนอกเนี่ยดูสวยงามเลยผมว่ารถมีเสน่ห์นะครับคันนี้ซึ่งลูกค้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่ต้องการขับขี่เนี่ยเป็นแบบใช้งานในเมืองออกนอกเมืองได้นะครับได้ความคล่องตัวด้วยผมแนะนำเลยคันนี้นะครับอัตราเร่งแซงเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับหรือเราจะขับแบบนุ่มๆสบายๆก็ได้ช่วงล่างเนี่ยจัดว่าดีเลยนะครับของ CHR นะครับ เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลย เรามาดูเริ่มจากฝากระโปรงต่อกันเลยนะครับสภาพโครงตัวถังนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับสังเกตนะครับตัวสติ๊กเกอร์นะครับก็จะอยู่ครบหมดนะครับพวกนี้ถ้ามีอุบัติเหตุหนักหรืออะไรเนี่ยพวกนี้เขาจะ ส่วนใหญ่จะต้องลอกออกแล้วเนี่ยสติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบนะครับไม่มีการลอกอะไรนะครับ ภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะครับตัวสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดสวยงาม จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ 1,800 นะครับ 1.8 นะครับ มาดูเสากลางกันบ้างนะครับสำหรับฝั่งผู้โดยสารนะครับเสากลางนะครับตัวหัวน็อตสังเกตนะครับไม่มีการถอดการขันนะครับตัวเสาตรงกลางนะครับ ตัวเลขตัวถังนะครับสติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบนะครับอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีการถอด นี่เป็นตัวเสากลางฝั่งผู้ขับขี่ ตัวหัวน็อต ก็ไม่มีการหมุนการไขตัวสติ๊กเกอร์ก็จะเดิมๆนะครับเรียบติดตัวรถดูเรียบร้อยนะครับ จุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นด้านฝาท้ายนะครับ ตัวฝาท้ายนะครับเดี๋ยวเริ่มจากให้ดูจากตัวหัวน็อตกันเลยนะครับตัวหัวน็อตนะครับสังเกตนะครับตัวหัวน็อตก็ไม่มีการถอดนะครับอันนี้จะเป็นทั้งสองฝั่ง ครับสภาพก็ สวยๆเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมๆเลย ด้านแก้มข้างนะครับดูสะอาดเรียบร้อยนะครับด้านหลังนะครับกว้างขวาง หลังจากดูสภาพตัว ภายนอกนะครับแล้วก็เป็นตัวสภาพตัวถังก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพามาชมภายในกันบ้างนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับภาพภายในตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ จะมีตัวลายฉลุนะครับระบายความร้อน ก็ทำมาดูสวยงามนะครับตัวสภาพเบาะก็จะเห็นเลยนะครับตัวเบาะไม่มีการทรุดตัวนะครับปีกเบาะสวยงาม ครับแน่นๆกันเลย วัสดุด้านคอนโซลหน้านะครับก็ดูหรูหรานะครับ เป็นวัสดุแบบมันวาวนะครับเป็นโนแบ็กนะครับแล้วมีตัวหนังด้วย เบาะตัวภายในด้านหลังนะครับ ที่วางขานะครับช่องวางขาก็ไม่ได้แคบนะครับสภาพค่อนข้างกว้างนะครับ การนั่งลุกเข้าลุกออกเนี่ยสังเกตนะครับก็ไม่ได้ว่าแคบนะครับ ตัวหลังคานะครับสังเกตนะครับหลังคาจะค่อนข้างสูงเลยนั่งได้สบายๆนะครับ นั่งแล้วหัวไม่ติดแน่นอน สภาพเบาะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับสภาพเบาะก็เดิมๆแน่นๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วนะครับดูเก๋ไก๋นะครับก็จะมีตัวลายอยู่ทุกประตูเลยนะครับเป็นลายออก ตารางแบบนี้นะครับ นี่มาดูเป็นฝั่งผู้ขับขี่กันบ้างนะครับสำหรับผู้ขับขี่ครับสภาพเบาะสังเกตนะครับ สภาพเบาะนี่ไม่มีการทรุดตัวนะครับปีกเบาะยังสวยอยู่เลยนะครับใช้งานผู้ใช้งานเดิมเนี่ยผมว่ารักษานะครับค่อนข้างรักษาเลย ตัวเบาะเนี่ยก็ดูแบบเป็นออกทรงสปอร์ตนะครับก็อย่างว่า CHR เนี่ยมันดูออกเป็นรถแบบทรงสไตล์สปอร์ตหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์ก็อย่างที่แจ้งเลยนะครับเลขไมล์เพียง 22,706 กิโลนั่นเองนะครับจัดว่า น้อยมากนะครับโอ้เครื่องเสียงดีมากแน่นตึกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็น multifunction สังเกตนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ย ดูล้ำนะครับดูล้ำสมัยนะครับพวงมาลัยก็จะมีตัววัสดุเป็น piano black อยู่ด้วยนะครับแล้วก็สลับกับตัวหนังนะครับ ซึ่งดูสวยงามนะครับก็จะมีตัว cruise control นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับเซตตัวทิปตัวอะไรได้จากด้านบนเนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวปุ่ม push start นะครับ ตัวไฟเนี่ยก็มีไฟหน้านะครับเป็นไฟออโต้ด้วยนะครับก็คืออยู่ในที่มืดเนี่ยสามารถเปิดได้เองอัตโนมัติเลย ตัวจอตัวนี้ก็เป็นจอของ Toyota เองเลยนะครับเป็นเดิมๆติดรถยนต์มาเลยนะครับซึ่งก็สวยงามอยู่แล้วนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นจอแบบ Android นะครับ การใช้งานก็ผมว่า ค่อนข้างคุ้มค่านะครับตัวนี้เนี่ยมี ตัว Mirror Link Mirrorcast เนี่ยมี ใช้งานเข้าเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับผมก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็จะมีตัวเกียร์ ถอยหลังเนี่ยก็จะมีตัวกล้องนะครับติดขึ้นมาให้ดูนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับเห็นไหมจะมีอยู่ด้านล่างนี้ แอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิได้นะครับอิสระเลยซ้ายขวานะครับควบคุมดิจิตอลแผงคอนโซลดูสวยหรูมากนะครับ สังเกตนะครับตัวนี้จะมีตัว Eco ด้วยนะครับ ก็จะมีตัวแบบประหยัดนะครับ เร่งแอร์เร่งอะไรได้นะครับตัวคอนโซลเนี่ยผมว่าดูแบบล้ำสมัยนะครับ ดูสวยหรูนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีตัวเบรกโฮให้ด้วยนะครับ ผมบอกกันเลยว่าคันนี้ ออปชั่นเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะครับ คือ CHR เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับเพราะว่า ขับขี่ในเมืองก็สบายๆนะครับขับออกต่างจังหวัดช่วงล่างก็เอาอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างคมเลยถ้าลูกค้าได้อ่านรีวิวหรือได้เคยลองขับเนี่ยจะทราบอยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับถ้าท่านใดหาอยู่นะครับแบบอยากได้ขับแบบกึ่งๆสปอร์ตด้วยนะครับขับใช้งานได้ด้วยออกต่างจังหวัดได้สบายๆผมว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ แล้วสำคัญเลยรูปโฉมสวยขับไปที่ไหนคนมองแน่นอนนะครับได้สีดำด้วย ลูกค้าท่านใดนะครับหาอยู่นะครับคันนี้นะครับ Toyota CHR นะครับอันนี้เป็นตัว 1.8 MID นะครับ เลขไมล์นะครับเพียง 22,706 กิโลเท่านั้นเองนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับเลขไมล์เนี่ยแท้แน่นอนนะครับเรามีการเช็คตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับการันตีเลขไมล์อยู่แล้ว ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะครับราคาสุดพิเศษเลยนะครับราคา 789,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมตัวเลขสวย789นะครับเดินหน้า เดินหน้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตัวกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่นะครับผมรีวิวเข้าไปจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ